สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้จะทำลาบเนื้อค่ะ ด้วยผงปรุงราบ ผงปรุงลาบสำเร็จรูปค่ะ โอเคนะ จากนั้นดิฉันก็จะ นี่ค่ะ จะจัดจานของปลาเมี่ยงค่ะ เมี่ยง นี่ค่ะ เมี่ยงปลานิลเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ค่ะ คุณขาขอบคุณนะคะ ดิฉันจะอบปลานิลค่ะ เพราะว่าชอบทานปลานิลนะ หาง่ายที่ที่ที่นี่นะ อบใส่หม้อลมร้อนแบบง่ายเลยค่ะ จริงๆว่าจะนึ่งแต่ว่าคิดว่าทำงี้มันจะอร่อยแล้วก็ง่ายกว่าค่ะคุณขาอบหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยหั่นค่ะ เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะแบบนี้ค่ะคุณ เดี๋ยวดูตอนสุกค่ะฉันจะปั่น น้ำจิ้มซีฟู้ดมีอะไรบ้าง น้ำปลา น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำด้วย ใส่น้ำมะนาวด้วยค่ะ จะปั่นในโหลนะ ใส่น้ำด้วยค่ะ แป๊บนึงนะ ลงไปรวนเนาะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะ เดี๋ยวน้ำมาใส่นิดนึงค่ะ ใส่เนื้อแล้วก็รวนค่ะ นี่ค่ะ ดิฉันจะรวนให้สุก ใช้ผงลาบสำเร็จรูปค่ะคุณขานะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะโรยกระเทียม ตอนเสิร์ฟกับข้าวสวยกับไข่ต้มค่ะ ดิฉันจะใส่ผงลาบ ใส่เยอะค่ะวันนี้แป๊บหนึ่งนะ ดิฉันจะคนค่ะ เนาะ จากนั้นก็จะใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยโรยหน้าอีกทีหนึ่งโอเคปะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่พอนะ ใส่อีกค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินรส อ่ะ ใส่หมดเลย เขากินรสจัดอ่ะเธอ ลูกครึ่งคนไทยเนาะ นี่ค่ะเธอจ๋า จากนั้นฉันก็จะเสิร์ฟด้วยข้าวสวยเนาะ เสิร์ฟด้วยข้าวร้อนๆค่ะ แบบนี้นะเธอนะ ง่ายๆค่ะ จากนั้นก็จะใส่แตงกวาแล้วก็เนื้อเนาะ ฉันจะส้มตักเนื้อค่ะ ต้องรีบตักรีบเสิร์ฟเพราะว่าเดี๋ยวข้าวหกอีกค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวดูตอนจบค่ะ เดี๋ยวดูตอนจัดจานเสร็จเนาะ ดิฉันจะเสิร์ฟด้วยแตงกวา เอาข้าวหกแล้วคุณรีบเสิร์ฟเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวก็ไข่ต้มด้วยค่ะ เดี๋ยวดูนะ ได้แล้วค่ะ Total Looks ของลาบเนาะ แบบนี้ค่ะคุณขา โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานของปลานิลอบ แล้วก็จะทานกับเมี่ยงค่ะ ทุกคน สวยไหม น่ากินไหม นี่ของคุณแม่ของดิฉันเองค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเสิร์ฟ เสิร์ฟด้วยปลาค่ะ ปลานิลนะ เสิร์ฟหัวแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเสิร์ฟด้วยเส้นหมี่ค่ะ หมี่ขาวเนาะ เส้นแบบง่าย แบบไม่ได้พันไว้หรอก แบบกินง่าย ง่าย ง่ายที่สุดนะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ฉันจะขออนุญาตรับทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนนะคะ I love you ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ดิฉันจะทำให้คุณดูว่าดิฉันทานแบบนี้ค่ะคุณ แบบนี้ใช่ไหม ดิฉันก็จะใส่ปลา ใส่ปลานิลค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักชี ผักชีนะเธอนะ แบบนี้ค่ะ กินยากนะเนี่ย กินสองคำได้ไหม จากนั้นก็ใส่น้ำจิ้มที่ตำไว้ อันนี้ค่ะเธอ กินไม่หมดหรอกคำเดียวโอเคป่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อืม อืม นะ